恥ずかしくなる、だんだん近くなる。
だんだん嬉しくなる。
แม่ชอบเพลงนี้จริงๆเลย ลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วกัน ดูดีไหมนิโมนา เรื่องนี้ต้องขอเลย ประเด็นที่ผมไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่แต่ต้องขอเลยนะ อย่าดูเถื่อน อย่าดู spoil เด็ดขาดเลยนะ มันแบบมันเสียดายของอ่ะ ของเขาดีจริงอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณดูเถื่อนอ่ะเจ้าของเว็บเถื่อนได้เงินครับ ถ้าคุณดู spoil หนังอ่ะ คนที่ spoil หนังอ่ะได้เงิน ซึ่งคนทำหนังไม่ได้เงินสักบักเลยนะ เพราะฉะนั้นไปดูถูกลิขสิทธิ์นะ เขาจะได้ได้เงินนะของเขาดีจริงก็ต้องให้เงินเขาหน่อย เขาได้มีแรงไปทำหนังเพิ่มนะนะ เอาไว้ช่วยๆกันนะ Netflix นะ เดี๋ยวต้องมีบอกแน่เลยผมไม่มีเงินไปสมัคร Netflix ครับอุ้ยเดี๋ยวนี้ราคาถูกๆก็มีเยอะแยะ ไม่งั้นก็อันกันใจไว้ อย่าอย่าเพิ่งไปดูกันใจไว้เก็บเงินก่อนเลยแล้วค่อยไปดูทีเดียวนะ มันจะได้สบายใจอ่ะเจ้าของหนังได้เงินนะ โอเคมาเข้าเรื่องเข้าราวกันดีกว่า ไปรีวิวกันเลย นิโมนาเรื่องนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตในธีมยุคกลางแห่งหนึ่งที่มีตำนานเล่าขานกันว่า
ณดินแดนที่อยู่นอกกำแพงนั้นเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดตัวใหญ่
ที่ไม่ใช่ไททัน และสิ่งที่สามารถปกป้องเราได้นั้นมีเพียงแค่สิ่งเดียวก็คือสถาบันหรือบุคคลชนชั้นสูง คือในตำนานอะสั่งไว้ว่าต้องเป็นชนชั้นสูงคนในตระกูลเท่านั้นนะถึงจะสามารถมาเป็นอัศวินมาปกป้องเมืองได้นะ แต่อยู่ดีๆไอ้หนุ่มคนนี้ที่ไม่มีเชื้อสายของชนชั้นสูงก็เกิดเสนอตัว
ว่าก็เป็นได้นะอัศวินน่ะฝีมืออ้วก็พอตัว
ราชินีเกิดเห็นแวว ใช่ใช่นายก็เป็นได้นะอัศวินน่ะ แต่อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องบางอย่างที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องตามล่าตัวไอ้หนุ่มคนนี้ ซึ่งคนที่จะช่วยไอ้หนุ่มคนนี้ได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือนิโมนาสาวน้อยแปลงร่าง
นิโมนา
เกิดอะไรขึ้นถึงทำให้คนทั้งประเทศต้องตามล่าไอ้หนุ่มคนนี้ สาวน้อยคนนี้เป็นใครกันแน่ ฉลามหายใจบนบกได้ไง ไปหาคำตอบกันได้ที่นิโมนาแต่ถ้าเกิดว่าฉลามเป็นผู้ชายอ่ะอันนั้นโมอาน่านะต้องต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวเขาเป็นเรื่อง หาดูได้ที่ Netflix Netflix นะแอปถูกลิขสิทธิ์
งา
สิบสอง นิ้วกดไลค์ด้วย แต่คลิปยังไม่จบนะ เดี๋ยวมีให้คะแนนกันก่อน แต่ก่อนให้คะแนนกันก็ต้องขอพูดถึงผู้สร้างกันสักนิดหนึ่งนะนิโมนาสร้างมาจากนิยายในปี สองพันสิบห้า ที่เขียนโดยคุณ เอ็น ดี สตีเวนสัน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากความคิดง่ายๆของคุณ เอ็น ดี สตีเวนสันที่คิดว่า อืม ถ้าเราทำตัวการ์ตูนที่สามารถแปลงร่างได้มันก็คงจะเยี่ยมเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วหนังเรื่องนิโมนาเนี่ยจะออกฉายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ แต่มันแบบถูกย้ายค่าย ถูกย้ายฝั่ง ถูกย้ายคนดูแลนู่นนี่นั่นไปมาจนจบที่ Annapurna Picture นิโมนาเวอร์ชัน Netflix นี่กำกับโดยคุณนิกบูโน่กับคุณทอยเควนสองคนนี้ก็กำกับหนังเรื่องใน Spy in Disguise มาก่อนไอ้นกพิราบอะ
มาได้เวลาแล้วมาให้คะแนนกันดีกว่า
ให้คะแนนส่วนแรกผมขอให้ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดก่อนก็แล้วกันนะครับ ความฮานะ เรื่องนี้แบบฮามากเลยฮาฮาฮาปะรำปะเรือฮาจนผมดีใจที่เรื่องนี้มันไม่ได้อยู่บนโรงหนังนะครับ คือ คือโรงหนังมัน stop ไม่ได้ไง ตอนผมดูบน Netflix นะผมดูไปก็ ต้องต้อง stop แล้ว stop แล้วต้อง stop เพื่อหยุดหัวเราะนะไม่งั้นดูหนังไม่รู้เรื่องพอแบบเอ้ยหัวหัวเราะเสร็จกดดูต่อโอ้ย stop อีกแล้วต้องหัวเราะอีกแล้วคือแบบไม่ความฮามันฮาจริงๆมันชอบจริงๆเลยคือแบบนี่แกจะเอาฮาทุกสิบวิไม่ได้นะคนดูก็เหนื่อยเป็นเพราะฉะนั้นเอาคะแนนไปเลยไอ้เอาสักนี่แปดหมูผัดพริกเกลือหนึ่งไข่ดาวแล้วกันประมาณนี้ความความรู้สึกจะประมาณนี้ด้านเนื้อเรื่องผมชอบนะแต่ยังพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil ไงเอาเป็นว่ามีอยู่หลายฉากเลยที่ผมแบบหลุดออกมาว่าแบบจะจะจะบ้านะแกคิดได้ยังไงอะไรอย่างนั้นเลยและต้องขอชมเลยขอชมการเล่าเรื่องจังหวะของหนังอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีฉากให้เบื่อต้องใช้คำนี้มันไม่มีฉากให้เบื่อเนื้อหามันแน่นแล้วกันเนื้อหามันเร็วแล้วก็แน่นแล้วก็ไม่ไม่ได้เร็วเกินไปอ่ะเฮ้ยพูดยากให้คะแนนดีกว่าเอาไปสักเจ็ดหมูผัดพริกเกลือแล้วกันประมาณนี้ ต่อไปก็ขอเปลี่ยนโทนเสียงสักนิดนึงนะเพราะเราจะให้คะแนนส่วนที่ผมชอบให้คะแนนมากที่สุดและ ด้านน้ำตาแตกนะ เรื่องนี้มีอยู่มีฉากที่ทำให้น้ำตาแตกอยู่แต่มันมันไม่ใช่น้ำตาแตกแบบแบบกระซอกอย่างนั้นมันเป็นแบบฮ่าฮ่าแบบมันมันเป็นแบบนวลๆอ่ะมันเป็นความน้ำตาแตกที่นวลๆค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วก็ฮ่าฮ่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ มันนี่ถ้านึกถึงอาหารที่นึกถึงตอนนี้ก็จะบิงซูแล้วกันบิงซูนมอ่ะแบบบิงซูนมที่มีสตรอเบอรี่นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้คะแนนสัก อ่าสี่บิงซูนมแล้วกันประมาณนี้เกือบลืมแล้วไหมล่ะเกือบลืมชมเพลงเพลงมันเพลงเพราะเพลงเพลงโอเคเลยเอานิ้วโป้งไปเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมต้องแบบบวกบวกเข้า playlist อะฟังแล้วมันก็ตึงตาตึงใจดีและถ้าเกิดถามว่าดูดีไหมแล้วก็จะทำเสียงนี้ทำไมก็ต้องบอกว่าไปดูเถอะนะ เรื่องนี้สนุกครับสนุกดีฮาดีผมยังนึกไม่ออกเลยว่าใครจะไม่ชอบเรื่องนี้เนี่ยพยายามนึกอยู่สักพักแล้วแต่มันนึกไม่ออกงาผมเป็นพวกแบบถ้าชอบอะไรมันจะมีความอวยในใจเยอะไงก็นั่นแหละเนาะก็ชอบแล้วกันใช้คำนี้น้องทองชอบอ่ะใครที่รู้สึกว่าดูหนังแนวเดียวกับผมก็ไปดูเลยนะไม่งั้นคุณจะพลาดอย่างแรงเลยเรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วยพากย์ไทยจัดว่าเยี่ยมเลยคือปกติผมจะแบบเปิดต้นฉบับเปิดพากย์ไทยเปิดต้นฉบับเปิดพากย์ไทยเพื่อดูว่าพากย์ไทยใช้ได้หรือเปล่าเออพากย์ไทยเรื่องนี้จัดจัดว่าเยี่ยมพวกน้ำเสียงตัวละครอารมณ์ตัวละครเนี่ยมีความคล้ายกันมากๆอยู่ดูพากย์ไทยได้แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าพากย์ไทยไม่ดีเลยนะพากย์ตรงนี้ผิดตรงนี้ผัดหรือว่าพากย์ดีมากเลยอยากจะชมจังเลยไม่รู้จะบอกใครดีก็บอกตรงเลยดีกว่าพี่ตีนะครับพี่ตีเป็นผู้กำกับพากย์ไทยเรื่องนี้นะก็บอกตรงนี่แหละข้อความส่งไปถึงแน่นอนนะพี่ตีเขามีเพจอยู่บน Facebook นะครับเดี๋ยวผมแปะภาพเอาไว้ให้นะได้เวลาเล่าความในใจหลังดูนะครับหลังจากนี้จะมี spoil แล้วนะจะมีพูดถึงเนื้อหาสำคัญและก็ขอให้ไปดูกันมาก่อนไม่งั้นจะแบบนี่ไม่งั้นดูหนังไม่สนุกนะถ้ามาฟังอันนี้ก่อนนะแล้วก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยขอให้ไปดูกันมาก่อนนะครับโอเคไปดูมาแล้วนะ มามาพูดคุยกันเรื่องแรกที่ผมอยากพูดถึงผมขอพูดถึงประเด็นเล็กๆก่อนก็แล้วกันนะประเด็นแรกผมขอตั้งชื่อว่าเนียนกิ๊บฉากที่ผู้อำนวยการมาเจอกับบาลิสเตอร์นะครับก็โอ้โหนี่นี่มีเงื้อเงื้อหัวมาดูก่อนแล้วก็แหม่ เนียนกิ๊บจริงๆเลย
ข้าไว้ใจเจ้า ราชินีทรงเชื่อเจ้า
ไม่ใช่แค่ราชินีที่เชื่ออ้วก็เชื่อรือไปแล้วอ้วตัดชื่อลือออกจากชื่อตัวร้ายแล้วเนี่ยมันมันเนียนกิ๊บเนียนกิ๊บอันนั้นนั่นนั่นกันขำนั่นน่ะ ตอนนี้ฉากที่ผมอยากพูดถึงและจำแม่นๆก็จะเหลือประมาณ สองสาม ฉากนะครับขอเอาฉากนี้ก่อนฉากที่ผมคิดว่าฮาที่สุดนะเออไอ้ไอ้ทอนเนี่ยเป็นท่อนที่แบบผมหัวเราะไม่หยุดไม่หย่อนเลยไอ้เด็กเนี่ยมันฮาจริงๆเลยไม่ชอบจริงๆ
คือว่าข้าหาแม่ของข้าไม่เจอ แม่เดินเข้าไปในปล่องน่ากลัวนั่นคนเดียว ช่วยข้าหาแม่ได้เปล่า
ข้าขอตัวไปธุระแล้วส่งปัญหานี้ให้กับคนอื่นดีกว่านะ
และพอผ่านฉากนี้ไปจะเป็นฉากการเติบโตของตัวละครนะครับก็แบบโอ้โหฉากนี้มันใจฟูมากเลยอะมันแบบ <laughs> เกิดความซึ้งขึ้นในใจอะแบบหน้าหน้าหน้าของนิโมน่างงอะแบบเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรกันนะฉากนี้แบบทำให้เรารู้สึกเลยว่าไอ้คำว่าความห่วงใยความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับนิโมน่าจริงๆอะและแบบพันกว่าปีอะถ้าความห่วงใยเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับนิโมน่าแปลว่านิโมน่าใช้ชีวิตแบบคนเดียวอะคนเดียวแบบหลบซ่อนๆมาพันกว่าปีเลยไงมันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะใจใจต้องแข็งพอตัวเลยนับถือครับนับถือ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมทึ่งก็คือขอบเขตการแปลงร่างครับขอบเขตการแปลงร่างของนิโมนาคือแบบตอนแรกผมคิดว่าจะแปลงได้แบบสิ่งที่มีอยู่จริงเท่านั้นอ่ะแบบเออยีราฟปลาวาฬอะไรอย่างนั้นไงแต่มันแบบมันไม่ใช่อ่ะตั้งแต่มีมีไอ้มังกรซีเรียลมาคือแบบ <laughs> อย่างนี้แปลว่าแกเห็นอะไรหรือแกคิดถึงอะไรก็แปลงเป็นสิ่งนั้นได้เลยเหรออย่างมืดมนเนี่ยแล้วฟีนิกซ์เนี่ยช็อตนี้เรียกได้ว่าเลือกได้ดีนะเป็นแบบฟีนิกซ์นะตายแล้วเกิดใหม่ได้แล้วมีทำทำให้คนดูลุ้นด้วยไงว่าจะตายจริงไหมวะจะตายจริงไหมวะเออฟีนิกซ์เกิดใหม่ได้เว้ย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเลือกได้ดีเออแล้วก็ฉากตายด้วยฉากตายเป็นฉากที่ผมแบบใจฟูมากเลยพอเห็นว่าแบบคนในเมืองยอมรักแล้วก็รักนิโมน่าขนาดไหนแบบทำที่ไว้อะไรเขียนเด็กมาเขียนนู่นนี่นั่นรักนะจ๊ะอะไรกันแบบโอ้โหใจฟูใจฟูแบบในที่สุดวะในที่สุดก็ยอมรับและเห็นความดีของนิโมน่าสักทีนะเอออยากให้นิโมน่ามาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆเลยสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงและผมนึกออกในคลิปนี้นะครับก็จะมีกำแพง <laughs> ประเด็นกำแพงที่ผมคิดคิดมาในใจตั้งแต่แรกแล้วแบบเออเว้ยนอกกำแพงมันต้องไม่มีอะไรเลยแน่เลยแต่แบบมันมีเตือนไงเตือนแบบสัตว์ประหลาดบุกสัตว์ประหลาดบุกอะไรนะทำแบบเฮ้ยถึงมันจะเป็นแค่การซ้อมแต่เตือนอลังการขนาดนี้ข้างนอกต้องมีจริงแน่ๆแต่พอได้รู้จริงๆก็แบบเฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วมันมันมีปืนไว้ทำไมมีดาบไว้ทำไมแปลว่าทุกอย่างอ่ะมันเกิดมาจากความเชื่อล้วนๆเลยไงความเชื่อว่าแบบต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอมันมันต้องเชื่อขนาดไหนเนี่ยพันกว่าปีอ่ะพันกว่าปีไม่มีสัตว์ประหลาดมาสักตัวแต่ก็ยังเชื่ออยู่อะอะไรวะเนี่ย หรือไม่ก็คิดอีกทางหนึ่งข้างนอกกำแพงอาจจะไม่มีสัตว์ประหลาดนะแต่มีคนไงมีคนอื่นหมู่บ้านอื่นอะไรเงี้ยแบบเดินผ่านมาแล้วไอ้พวกนั้นก็แบบไอ้นั่นสัตว์ประหลาดนั่นสัตว์ประหลาดยิงเลยยิงเลย <laughs> คือแบบพวกนักรบรู้รู้ความแรงของปืนอ่ะแปลว่าปืนนั้นมันเคยยิงมาก่อนไงอาจอาจจะเป็นยิงซ้อมแต่อาจจะยิงนี่แหละ <laughs> ยิงคนนี่แหละแล้วบอกว่ายิงปีศาจนะเฮ้ย คิดแล้วมันก็แบบแหมน่ากลัวเหมือนกันนะเมืองนี้ เออใช่มีอีกเรื่องหนึ่งกอเลตกอเลตแผนสูงมากแบบต้องเป็นคนในสายเลือดคนในตระกูลฉันเท่านั้นนะถึงจะมาเป็นนักรบมาเป็นแบบชนชั้นสูงปกครองเมืองได้คือแบบมันเป็นการผูกมัดเลยผูกมัดว่าต้องพึ่งพวกฉันอ่ะพึ่งสถาบันพึ่งชนชั้นสูงอ่ะพวกประชาชนอย่างพวกแกถ้าไม่มีพวกฉันอ่ะพวกแกก็ตายแล้วพวกแกต้องพึ่งฉันจัดการปีศาจนะเฮ้ยแกน่ะแกจะให้คนที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงมาเป็นนักรบเหรอได้เลยได้เลยตาย <laughs> บางอาจจะมายกเลิกการผูกมัดการปกครองเหรอแหมคิดได้ไงให้ชาวบ้านมาเป็นนักรบอ่ะนักรบต้องเป็นชนชั้นสูงเท่านั้นถ้าทุกคนเป็นนักรบได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีชนชั้นสูงเซ่ โอเควันนี้ผมขอพอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับวันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่